เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง กฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่ 204 บุญเปรียบดังสังสีบริสุทธิ์ บาปประดุจถ่านไฟให้ฉงน บุญกลิ่นหอมดอมดมจากลมบน บาปซาบปนคนทากลิ่นน่าชัง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมมหาชอและเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง ในคลิปนี้ก็เป็นกฎแห่งกรรม3เรื่องชุดที่ 204 เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ ใครทำกรรมอันใดไว้ ชั่วก็ตาม ดีก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ไม่มีใครที่จะสามารถรอดพ้นจากกฎแห่งกรรมนั้นได้ มาติดตามเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง เรื่องที่หนึ่ง ไร้ความปราณี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งเจ้าของที่ก่อกรรมและได้รับผลของกรรมการกระทำนั้น ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่สามีและลูกๆยังมีชีวิตอยู่โดยต้องได้รับความทุกข์ที่ทางมารดาได้ก่อขึ้น เรื่องก็มีอยู่ว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ในหมู่บ้านชนบทซึ่งเป็นครอบครัวที่มีอันจะกิน เพราะมีที่ดินนับเป็นร้อยๆไร่ สามีชื่อว่านายแสง ภรรยาชื่อนางบัว นายแสงนั้นเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรม เพราะเคยบวชเรียนเขียนอ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะมีการทำบุญทำทานที่ไหน นายแสงก็จะไปร่วมทำบุญด้วยทุกครั้ง วันพระวันโกนไม่เคยขาด นายแสงจะเข้าวัดฟังธรรมฟังเทศน์อยู่เป็นประจำ ถ้าไม่ใช่วันพระก็จะต้องเอาเก้าอี้มานั่งคอยพระมาบิณฑบาตเพื่อคอยตักบาตรเป็นประจำ ถึงแม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้เว้น เมื่อมานั่งคอยพระมาบิณฑบาตไม่ได้ แกก็จะเรียกเด็กๆข้างบ้าน มานั่งคอยพระแทนอยู่เสมอ เมื่อพระผ่านมาเด็กก็จะเรียกให้แกมาตักบาตร ซึ่งแกก็มักจะนอนป่วยอยู่หน้าระเบียงบ้าน นายแสงกับนางบัวนั้นแต่งงานกันมาได้4 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีบุตร ช่วงที่แต่งงานอยู่ร่วมกันนี้ ฝ่ายนางบัวซึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนผิดกับนายแสงจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียว และเป็นคนใจบาปไม่คิดถึงผลของบุญของกรรมที่จะเกิดขึ้น ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แม้กระทั่งตอนที่นายแสงกลับจากการทำบุญที่วัดแกก็จะเรียกพวกเด็กๆข้างบ้านมาหา แล้วก็ชี้มือไปที่นายแสงและบอกเด็กว่า โน่น นายแสงแบกเอาบุญมาจากวัดไม่ไหวแล้ว ขอให้พวกเด็กๆไปช่วยแกแบกบุญหน่อยไป ส่วนนายแสงก็ไม่ได้โกรธได้แต่ยิ้ม เพราะแกเป็นคนมีอารมณ์เยือกเย็น นางบัวเมื่ออยู่บ้านก็ได้เลี้ยงไก่พื้นเมืองไว้มาก แกเลี้ยงไว้เพื่อขาย เพราะได้รับข้าวเป็นส่วนแบ่งจากผู้อื่นที่มาเช่าที่นาของแก ดังนั้นจึงมีความสามารถเลี้ยงไก่ไว้เป็นพันๆตัว ระหว่างที่เลี้ยงไก่ไว้นี้ นางบัวไม่เคยมีความปราณีต่อไก่ที่เลี้ยงไว้เลย ตามธรรมชาติของสัตว์ปีกแล้ว เมื่ออยู่รวมกันมากๆ ก็ย่อมจะมีการจิกกันกัดกัน เมื่อถึงเวลาให้ข้าวต่อสัตว์เหล่านั้น บางตัวเมื่อทนต่อการจิกจากไก่ที่แข็งแรงกว่าไม่ไหวก็จะบินหนี และบางตัวก็จะบินขึ้นมาบนบ้านเพื่อหาเศษอาหารกินตามประสาของสัตว์ นางบัวนั้นเมื่อเห็นไก่ตัวไหนชอบจิกและก็ชอบบินขึ้นบ้าน ก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที แล้วต่อจากนั้นก็จะจับไก่ตัวนั้นมาทรมาน เช่นตัวที่ชอบบินขึ้นบ้านก็จะตัดปีกหรือแข้งออกข้างหนึ่ง ถ้าตัวไหนชอบจิกก็จะตัดปากออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นที่ชอบอกชอบใจของแกมากที่ได้จัดการกับไก่เคราะห์ร้ายเหล่านั้น นายแสงมักจะทักท้วงนางบัวอยู่เสมอว่าอย่าทำอย่างนั้น มันไม่ดี มันเป็นบาปมาก จับขายให้พ่อค้าไปเสียเถิด นางบัวหาได้ฟังนายแสงผู้เป็นสามีทักท้วงไม่ กลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เอ็ดตโรไปถึงหัวบ้านท้ายบ้าน นายแสงเลยเงียบเสีย เพราะไม่อยากต่อปากต่อคำ ด้วยเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้ว สำหรับไก่ที่พิการเพราะถูกนางบัวตัดปากออกนั้น ก็ไม่สามารถจะจิกกินอาหารได้ ก็มาตกหนักที่นายแสงผู้ใจบุญ ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่ทุกวัน ที่สำคัญก็คือไก่พวกนี้จะไม่มีพ่อค้าคนไหนรับซื้อแม้แต่คนเดียว ยิ่งกว่านั้นไก่พิการที่เป็นตัวเมีย เมื่อออกไข่ฟักลูกจะเลี้ยงลูกอย่างยากลำบาก เพราะแม่ไก่พิการจากการกระทำของนางบัว แม่ไก่บางตัวก็มีขาเพียงข้างเดียว บางตัวก็มีปีกเพียงข้างเดียว เมื่อผู้ใดเดินผ่านมาบ้านนางบัวและได้พบเห็นไก่เหล่านั้น ก็สุดแสนจะเวทนาต่อสัตว์เคราะห์ร้ายเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง นางบัวหาได้กระทำบาปกระทำกรรมต่อไก่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังกระทำบาปต่อสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอีกด้วย เช่นแมวที่ชอบไปหาเศษอาหารในเวลากลางคืนซึ่งไม่รู้ว่า มันเป็นคู่เวรคู่กรรมของนางบัวหรือว่าอย่างไง เพราะมันชอบไปขโมยปลาย่างเนื้อย่างของนางบัวอยู่เป็นประจำ ทำให้นางโกรธมาก ประกาศไปจนหัวบ้านท้ายบ้านว่า แมวใครก็ช่าง ถ้าจับได้จะฆ่าให้หมด และก็ไม่ได้พูดเปล่าๆนะ ทำจริงๆด้วย เวลากลางคืนแกจะดักแร้วสำหรับแมวที่หัวบันไดบ้าน พอแมวขึ้นมาแมวก็จะติดแร้วที่ดักไว้ทันที ต่อจากนั้นแกก็จะจับแมวเหล่านั้นตัดขาออกข้างหนึ่ง บางตัวก็ตัดหางออกบ้าง แล้วก็ปล่อยให้แมวเคราะห์ร้ายห้อยหัวลงติดกับสายแร้วอยู่อย่างนั้นตลอดคืน แมวเคราะห์ร้ายก็จะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างน่าเวทนา จนถึงตอนเช้าแล้วนางบัวก็จะปล่อยแมวนั้นไป บางคืนเมื่อแมวมาติดแล้วแต่นางบัวหลับ นายแสงสามีผู้ใจบุญก็จะย่องออกมาปล่อยแมวตัวนั้นไป ก่อนที่นางบัวจะตื่นออกมาทำโทษด้วยการตัดขาตัดหางแมวเคราะห์ร้ายเหล่านั้น พอย่างเข้าปีที่5ของการแต่งงาน นางบัวก็เริ่มตั้งครรภ์ นางบัวก็ยังไม่ยอมหยุดการกระทำต่อสัตว์เหล่านั้น ทั้งที่นายแสงผู้เป็นสามีได้ขอร้องและทัดทานอยู่ตลอดเวลา แต่นางบัวก็หาได้เชื่อนายแสงผู้เป็นสามีไม่ พอถึงกำหนดคลอด นายแสงก็ไปตามหมอตำแยมาทำคลอดนางบัว ซึ่งรู้สึกว่านางบัวจะคลอดบุตรยากมาก ร้องจนเสียงดังไปถึง3บ้าน8บ้าน พอคลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิง หมอตำแยที่ทำการคลอดก็ตกตะลึงแทบลมใส่ เพราะว่าเด็กที่เกิดออกมานั้น มีขาเพียงข้างเดียวและปากก็แหว่งเป็นสองง่าม แต่นางบัวก็ยังไม่ยอมรับผลของบาปกรรมที่ตนก่อขึ้น และยังพูดว่าเป็นเหตุบังเอิญมากกว่า พอปีต่อมานางบัวก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาอีก พอถึงกำหนดคลอดก็ไม่พ้นหมอตำแย พอคลอดออกมาก็เป็นเด็กผู้หญิง คราวนี้หมอตำแยยิ่งตกใจ เพราะว่าเด็กคนนี้ ขาด้วนไปข้างหนึ่ง แขนด้วนไปข้างหนึ่ง ปากก็แหว่งเป็นสองง่าม พอถึงตอนนี้นางบัวเริ่มจะรู้บาปบุญคุณโทษที่ทางสามีคอยพูดให้ฟังอยู่เป็นประจำ พอปีต่อมานางบัวก็ตั้งครรภ์ขึ้นอีก พอถึงกำหนดคลอดนางบัวก็คลอดออกมาเป็นเด็กผู้ชาย มีอวัยวะครบบริบูรณ์ แต่ตอนแข้งทั้งสองข้างจะมีรอยคอดกิ่วทั้งสองข้าง เหมือนมีใครเอาอะไรมารัดไว้ สำหรับลูกของนางบัวที่คลอดออกมานั้น สองคนแรกพอโตขึ้นก็เป็นเด็กปัญญาอ่อน ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำทั้งที่อายุ13และ15ปีแล้ว ส่วนคนที่สามก็ไม่เต็มเต็งครึ่งผีครึ่งคน แต่ทั้งนายแสงและนางบัวก็รักลูกของแกมาก พอถึงวันพระ ครอบครัวของนายแสงและนางบัวตลอดถึงลูกปัญญาอ่อนทั้งสามคน ก็จะชักชวนกันไปทำบุญที่วัด ฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งใจสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นบุญกุศล จากการที่นางบัวผู้มีจิตใจโหดร้ายอำมหิตชอบรังแกสัตว์ด้วยประการดังกล่าวข้างต้น ได้คลอดบุตรออกมาเป็นคนพิการ ไม่เหมือนกับลูกกับหลานชาวบ้านทั่วๆไป จึงเป็นเหตุให้แกสำนึกในบาปบุญคุณโทษ เชื่อในเรื่องบุญเรื่องกรรม ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้สิ่งชั่วร้ายเป็นรางวัลตอบสนอง ด้วยผลที่นางได้รับดังกล่าวนั้นเองทำให้นางบัวมีจิตใจเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นคนละคนเลยทีเดียว โดยนางบัวคนใหม่นี้เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานและเลิกเบียดเบียนสัตว์ทุกชนิด แต่การกระทำบาปกรรมของนางบัวต่อสัตว์เคราะห์ร้ายเหล่านั้นยังไม่หมดกรรม กรรมนั้นยังตามมาสนองนางบัวเข้าจนได้ อยู่มาวันหนึ่ง นางบัวได้ถือมีดพระเดินออกจากบ้านไปตัดไม้ไผ่ที่คลองส่งน้ำ จะด้วยเหตุผลอันใดไม่ทราบ ขณะที่นางบัวตัดไม้อยู่นั้น เล่มมีดได้หลุดออกจากด้ามกระเด็นไปถูกที่ขาของนางบัวเข้า ทำให้มีแผลเวอะหวะเลือดไหลออกมาก นางบัวตกใจมากรีบลงไปในโคลนหนองน้ำ เอาโคลนนั้นมาโปะลงที่บาดแผลเพื่อไม่ให้เลือดนั้นไหลออกและก็พยายามเดินกลับมาบ้าน ฝ่ายนายแสงผู้สามีเมื่อเห็นนางบัวได้รับบาดเจ็บก็พานางบัวไปรักษาในโรงพยาบาล นางบัวก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาล แม้นายแสงผู้เป็นสามีจะอ้อนวอนอย่างไงก็ไม่ได้ผล แกจะขอรักษาอยู่ที่บ้าน และให้พวกหมอไสยศาสตร์มาทำการรักษา หมอไสยศาสตร์ทั้งเสกทั้งเป่าคาถาอาคม โดยใช้ระยะเวลาเป็นเดือนก็ไม่หาย แต่กลับทำให้แผลนั้นเน่าเปื่อย ขยายออกไปมากจนมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ นางบัวได้รับความทุกข์ทรมานมาก นอนร้องครวญครางอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน เมื่อถึงตอนนี้นายแสงผู้สามี ก็ไม่ยอมฟังคำทัดทานจากนางบัวอีกต่อไป จึงได้เช่าเกวียนเทียมวัวของชาวบ้านเพื่อบรรทุกนางบัวไปส่งยังโรงพยาบาล สมัยเมื่อ 20 ปีผ่านมาแล้วแถวชนบทยังไม่มีการใช้รถยนต์เพราะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อการสัญจรไปมาไม่สะดวกต้องใช้เกวียนเทียมวัวกันทั้งหมู่บ้าน แม้แต่จะเข้าไปในตัวเมืองหรือว่านำคนเจ็บไข้ได้ป่วยไปยังโรงพยาบาล สำหรับนางบัวก็เหมือนกันต้องนอนป่วยอยู่ในเกวียนตลอดทั้งคืนกว่าจะถึงโรงพยาบาล ทำให้นางบัวได้รับความทุกข์ทรมาน ต่อการสั่นสะเทือนของเกวียนเทียมวัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันแพทย์ก็ต้องตัดขาของนางบัวออกไปข้างหนึ่ง เพื่อที่จะรักษาชีวิตของนางบัวเอาไว้เพราะขาของนางบัวเน่าเปื่อยเนื่องจากทิ้งไว้นานขาดการรักษาเป็นเดือนๆหลายวันต่อมาแพทย์ก็อนุญาตให้นางบัวกลับบ้านได้ซึ่งการกลับบ้านของนางบัวก็คงไม่พ้นเกวียนไปรับเหมือนเดิมนั่นแหละ พอกลับถึงบ้านนางบัวก็ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนเป็นเดือนๆและตอนนี้ก็เชื่อถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษว่ามีจริง ว่าใครทำกรรมดีก็ได้รับผลดีใครทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่ว ระหว่างอยู่ที่บ้านก็จะมีเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเวลา พอถึงตอนนี้นางบัวคล้ายกับเป็นนักเทศน์เพราะว่าเพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมนั้นเกือบจะไม่ได้พูดคุยกันเลย นางบัวจะอบรมสั่งสอนผู้มาเยี่ยม ไม่ให้ก่อกรรมทำเวรแก่สัตว์ที่อ่อนแอกว่า ถ้าผู้ใดไม่เชื่อก็ขอให้ดูแกเป็นตัวอย่าง เพราะได้สร้างบาปกรรมไว้มาก ผลที่ได้รับก็คือทนทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และยังตามไปถึงลูกๆของแกด้วย นางบัวอยู่มาอีกไม่นานก็เสียชีวิต แกเสียชีวิตลงอย่างน่าสังเวช ก่อนที่แกจะเสียชีวิตลงนั้น ตอนกลางคืนแกจะร้องครวญคราง เหมือนแมวที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ตั้งหลายคืน เรื่องนี้ก็เป็นที่โจษจันของชาวบ้านหลายแง่หลายมุมมาจนถึงปัจจุบันนี้ว่า นายแสงผู้เป็นสามีผู้ใจบุญสุนทานและก็มีใจโอบอ้อมอารีต่อเพื่อนบ้านอยู่เสมอ มีแต่นางบัวผู้เป็นภรรยาเท่านั้นที่ก่อเวรสร้างกรรม และผลกรรมที่นางบัวก่อไว้ทำไว้ ทำไมตกไปถึงลูกๆที่เกิดออกมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลย หรือว่าผลบุญที่นายแสงสร้างมานั้น มันน้อยกว่าผลบาปที่นางบัวก่อขึ้น ทั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดพิจารณาด้วย แต่สำหรับตัวกระผมนั้นเชื่อว่า บาปกรรมนั้นมีจริงๆ เพราะได้เห็นมาแล้ว เช่นนางบัว เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สอง หนี้ชีวิต นายจิต มีอาชีพขับรถกระบะส่งงานไม้จากอำเภอหนึ่งไปสู่อีกอำเภอหนึ่ง และอีกจังหวัดหนึ่ง ครั้งหนึ่งเขาดื่มเหล้าก่อนที่จะไปส่งของที่เมืองน่าน นั่งดื่มเพลินจนเกือบตีหนึ่ง จึงรีบออกรถเพื่อไปให้ถึงเมืองน่านตอนรุ่งเช้าพอดี ด้วยความมึนเมาเล็กน้อย นายจิตจึงขับรถเร็วมาก เด็กที่ติดรถมาด้วยก็เมาหลับไปแล้ว พอรถออกจากตัวจังหวัดไปได้ไม่นาน ถึงทางแยกใหญ่ นายจิตเห็นแล้วว่าเป็นสัญญาณไฟแดง แต่เห็นว่าถนนว่างอยู่จึงรีบเหยียบคันเร่งจนจมมิด เมื่อฝ่าไฟแดงได้ก็เพิ่งเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งบึ่งมาทางขวามือ นายจิตเบรกรถไม่ทัน รถกระบะพุ่งเข้าชนรถมอเตอร์ไซค์อย่างจัง รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยไปไกล รถกระบะขนไม้ก็เสียหลัก พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนพังยับ เด็กหนุ่มที่ติดรถมาด้วยเสียชีวิตคาที่ นายจิตไม่มีเวลาวิ่งไปดูรถมอเตอร์ไซค์ เพราะจากที่พยายามมองดูในกระบะไกลออกไปหลายสิบเมตร ก็พอจะเดาได้ว่าคงไม่รอด นายจิตได้รับบาดเจ็บที่อกและเท้า แต่ก็พยายามลืมความเจ็บปวด แล้วเผ่นหนีไปโดยข้ามตัดทุ่งนากว้างไกลออกไปยังถนนอีกฟากหนึ่ง แล้วโบกรถหนีกลับย้อนลงมา แล้วโบกรถต่อไปทางอีสาน เขาอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์พบว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์นั้นเป็นเด็กอายุ 18 ปี ที่กำลังขับรถไปดูพ่อที่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล เด็กคนนั้นตายคาที่ นายจิตหนีลงใต้เพราะกลัวถูกตามจับ เนื่องจากเฒ่าแก่ของตนมีสำเนาบัตรประชาชนและก็รู้จักพ่อแม่ของตนด้วย เขาหนีไปบวชอยู่ที่วัดป่า แต่ทว่าคืนแล้วคืนเล่าที่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันเห็นแต่วิญญาณของเด็กผู้ชายที่มาปรากฏในร่างชุ่มโชกเลือด บางคืนตื่นมายังเห็นวิญญาณเด็กผู้ชายยืนอยู่ที่ปลายเตียงด้วยซ้ำ นายจิตบวชอยู่ได้3 ปีก็สึกแล้วได้ไปงานขับรถที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง มีหน้าที่ขับรถรับส่งนักท่องเที่ยวจากโรงแรมและรีสอร์ท ทำงานอย่างมีความสุขนานถึง4 ปี จนนายจิตคิดว่าคงจะหมดเวรหมดกรรม เพราะได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายแล้ว วันหนึ่ง นายใช้ให้นายจิตไปทำธุระที่จังหวัดใกล้เคียง เขาออกรถประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ในขณะที่ขับรถไปคนเดียวก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงเหตุการณ์ร้ายในอดีต แต่นายจิตก็ปลอบใจตัวเองว่าตนขับรถไม่เร็วและไม่ได้ดื่มเหล้าด้วย แต่ขณะขับไปถึงทางโค้งแห่งหนึ่ง นายจิตก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามาหาอย่างเร็ว นายจิตจึงหักรถหลบลงไปข้างขวาอย่างเร็วทันที รถกระแทกกับตีนเขาอย่างจัง นายจิตสลบคาที่ มาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลก็พบว่า ตัวเองขาหักข้างหนึ่ง แต่ถ้าเขาตัดสินใจหักหลบลงไปทางซ้ายก็ต้องตกหน้าผาตายแน่ รถ10 ล้อที่ตามมาในระยะเวลาไล่เลี่ยกันบอกกับตำรวจว่า เห็นรถปิกอัพข้างหน้า หักเข้าชนเชิงเขาริมทางเอง ซึ่งเขาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน ตำรวจทางหลวงเองก็ไม่เห็นร่องรอยรถคันใดในบริเวณนั้นอีก ซึ่งถ้ามีการเฉี่ยวชนกันจริงก็ต้องมีร่องรอยอย่างแน่นอน แต่นายจิตก็ไม่กล้าโต้เถียงใครๆมากนัก เพราะเขารู้ตัวดีว่า รถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งเข้ามาชนเขานั้น คือใคร นายจิตเสียขาไปข้างหนึ่ง เขาขับรถไม่ได้อีก แต่เจ้านายก็ใจดีให้งานแผนกซักรีดผ้าปูที่นอนและก็ปลอกหมอนแก่เขา หลังอุบัติเหตุครั้งนี้ นายจิตกลายเป็นคนพิการที่ไม่ดื่มเหล้า และเป็นคนชอบเข้าวัด อยู่เป็นประจำ เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่3แรงตัณหาพาพินาศ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ อุบาสกคนหนึ่งชื่อมหาการ รักษาอุโบสถศีลฟังธรรมเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาด ต่อมาวันหนึ่ง พวกโจรได้ย่องเบาขึ้นบ้านคนอื่น ขโมยของในบ้านเขา แล้วถูกตามจับหนีมาทางที่มหาการกำลังนั่งฟังธรรมอยู่ เกรงว่าจะหนีไม่รอด จึงหาอุบายเอาตัวรอด ได้ทิ้งสิ่งของที่ขโมยมาไว้ข้างๆมหาการแล้วก็หนีไป ฝ่ายเจ้าของทรัพย์สินติดตามมาติดๆ เห็นของวางอยู่ข้างๆมหาการ จึงช่วยกันจับเขา แม้มหาการเขาจะบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่าหลักฐานอยู่กับตัวจึงไม่มีทางที่จะปฏิเสธชวนเชื่อได้ เขาถูกทุบตีจนร่างแหลกเหลวแล้วก็ทิ้งไว้เยี่ยงศพไร้ญาติ แล้วพวกนั้นก็หนีไป ไม่นานภิกษุและสามเณรเดินทางมาบริเวณนั้นแต่เช้าตรู่ ได้พบซากศพของมหาการเข้าจึงสนทนากันว่า ตายจริง อุบาสกมหาการถูกคนตีตายไม่เหมาะสมเลย เพราะเห็นแกได้แต่รักษาศีลฟังธรรมทุกวัน น่าเวทนาแกจริงๆ ครั้นแล้วจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลถามถึงเหตุนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มหาการถึงแก่ความตายไม่เหมาะสมในชาตินี้ แต่ในอดีตชาติ เขาเคยทำบาปกรรมที่เหมาะสมแก่ความตายครั้งนี้ ครั้นแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงเล่ากรรมเก่าของมหาการให้ภิกษุเหล่านั้นฟังว่า ในอดีตกาลอันไกลโพ้น ราชภัฏคนหนึ่ง ถูกแต่งตั้งให้มาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณปากทางเข้าดงใหญ่แห่งหนึ่ง ต่อมาภายหลังได้เริ่มเรียกเก็บเงินชาวบ้านที่มีความประสงค์ผ่านดงใหญ่แห่งนั้นทั้งไปและมา วันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งได้พาภรรยาสาวรูปร่างหน้าตาสวยมาก พาขึ้นยานพาหนะเดินทางมาถึงบริเวณแห่งนั้น เป็นช่วงเวลาเย็นแล้ว ได้พบกับราชภัฏจึงขอร้องให้พาไปส่งพ้นเขตป่าดง ราชภัฏเห็นภรรยาของเขาเข้าก็เกิดอกุศลจิตคิดอยากได้มาเป็นภรรยาของตน จึงแซงบอกว่า เวลานี้ใกล้จะค่ำมากแล้วอย่าเดินทางต่อไปเลย อันตรายมาก คืนนี้พักค้างคืนที่นี่ ไว้พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อจะพาไปส่งเอง ในที่สุดราชภัฏก็หาทางหลอกให้ทั้งสองสามีภรรยาพักค้างคืนที่นั่น หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราชภัฏจึงวางแผนทำชั่วขึ้นในใจทันที คือที่บ้านของราชภัฏนั้น มีอัญมณีราคาแพงเม็ดหนึ่ง เขาให้คนนำเอาไปซ่อนไว้ในยานพาหนะของอาคันตุกะแล้ว พอถึงเวลาใกล้สว่าง ก็ทำเป็นถูกโจรขึ้นบ้าน และได้ขโมยอัญมณีไปแล้ว จึงสั่งกำชับทุกคนว่า ผู้คนที่อยู่ณที่นี่อย่าเพิ่งขยับตัวไปไหนกัน โจรคงจะหนีไปได้ไม่ไกลแน่ ช่วยกันค้นหาหน่อย ในที่สุดก็ค้นพบอัญมณีเม็ดนั้นที่ยานพาหนะของอาคันตุกะ ซึ่งตนได้ซ่อนเอาไว้เองและก็ขู่ว่า เราต้อนรับท่านทั้งสองเป็นอย่างดี แต่ท่านกลับมาลักทรัพย์สินของเราไป ช่างชั่วช้านัก พร้อมกับสั่งให้คนจับสองสามีภรรยาไว้ ทุบตีสามีจนตายและยึดภรรยามาเป็นภรรยาของตัวเอง เขาใช้ชีวิตอยู่จนสิ้นอายุจึงตาย และต้องหมกไหม้อยู่ในมหานรกอเวจีนานแสนนาน เศษกรรมชั่วของเขา ทำให้เขาต้องถูกทุบตีจนตายอย่างนี้ถึง100 ชาติ และชาติสุดท้ายก็เกิดมาเป็นมหาการ แม้เขาจะมีชีวิตฝักใฝ่ในการรักษาศีล ฟังธรรมอย่างต่อเนื่องก็ตาม ผลกรรมชั่ว ก็ยังสามารถส่งกรรมให้เขา ถูกทุบตีจนเสียชีวิต สาสมแก่กรรมชั่วที่เขาทำไว้แล้ว อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น โปรดติดตามเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง กฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่ 205 ในคลิปต่อไป